สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับแม่น้องซันนะคะ โดยคลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการเจาะเสาเสียบคานคอดินในบ้านที่ใช้เสาสำเร็จรูปกันค่ะ เสาสำเร็จรูปของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นเสาหน้าหกหรือขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ตัวเสาก็จะไม่มีรูที่เจาะมาแล้วค่ะ เราจะต้องทำการเจาะเสาเองนะคะ การเจาะเสาเอ่อของเรานะคะ เราก็จะเจาะเสาให้ห่างจากขอบเสา และจะต้องระวังในเรื่องของขอบเสาแตกนะคะ ส่วนคานของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะใช้เหล็กขนาดสี่หุนค่ะ เป็นเหล็กข้ออ้อย สิบสอง มิลนะคะ แล้วก็จะใช้ปลอกคานขนาด สิบคูณสามสิบห้า เซนค่ะ ระยะห่างของปลอกนะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะ การเสียบคานของช่างที่นี่นะคะ ช่างก็จะทำการตัดเหล็กสี่หุน ยาวประมาณ แปดสิบ เซนนะคะ โดยจะเสียบข้ออ้อยนำเข้าไปก่อนทั้งสี่เส้นค่ะ จากนั้นก็จะยกคานที่ทำการสานหรือผูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาวางและใช้คีมลวดมัดติดกันแบบนี้ค่ะ วิธีการของช่างในแต่ละเจ้าก็จะมีวิธีการไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ อาจจะไม่ถูกหลักการวิศวะ แต่ก็จะเป็นประสบการณ์ในการทำงานในภาคปฏิบัติล้วนๆค่ะ หลังจากที่ช่างทำการเข้าคานเสร็จแล้วนะคะ ช่างก็จะทำการเช่าแบบมาเข้า และทำการตีเป๊กค่ะ จากนั้นก็จะนำปูน ปูนที่ใช้นะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาด เก้าสิบสอง ตารางเมตรนะคะ คานทุกคานทั้งคานห้องน้ำคานตัวบ้าน จะใช้ปูนไปทั้งหมด ห้า คิวค่ะ ส่วนค่าเช่าแบบนะคะ ก็จะตกอยู่ที่วันละประมาณ สามร้อย กว่าบาทค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการทำคานของบ้านหลังนี้นะคะ รวมค่าแรงและค่าอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวนะคะ หน้าที่ของคานคอดินนะคะ ก็เพื่อจะรองรับน้ำหนักหรือถ่ายน้ำหนักของตัวบ้านลงไปที่เสาและฐานรากตามลำดับค่ะ โดยทั่วไประดับพื้นชั้นล่างของตัวบ้านก็จะอยู่สูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ การวางคานคอดินจึงอยู่บนพื้น ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเอ่อเคยเห็นการขุดวางคานคอดินในดินนะคะ ก็จะทำให้พื้นบ้าน ต่ำไป การยกพื้นบ้านนะคะ ก็ควรจะให้สูงกว่าถนน อย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะ เพื่อป้องกันน้ำ ท่วมหรือน้ำไหลเข้าบ้านในอนาคตค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's